ถ้าพูดถึงเก่าก่อนนะครับ ตอนเก่านั้นคือเด็กนั้นมันจะไม่เข้ามาร่วมกิจกรรมทั้งหมดในอบตหรือไม่ชุมชนเนี่ยแต่เด็กจะจะไม่กล้า ไม่กล้าแสดงออกแต่มันไม่กล้าคิดคิดว่าผู้ใหญ่นั้นถ้าแสดงออกไปแล้วมันจะผิด ผิดตลอดนะครับในณปัจจุบันเนี่ยมันก็พยายามดึงเข้ามาสู่ในส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมปฏิบัติแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นเด็กทุกวันนี้ตามที่เห็นเอที่จัดกิจกรรมนะครับเด็กมันจะกล้าแสดงออกและกล้าคุยกับผู้ใหญ่ สมัยก่อนก็นายกคนเก่าก็คือ ก็ทำไปเรื่อยๆครับจะไม่ไม่ทำแต่คือยังไม่เข้าถึงแก่นของเด็กและเยาวชนคือเยาวชนก็อยาก คิดว่าอบตเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไม่อยากเข้ามาผมจะให้นโยบายทั้งหมดว่าเด็กและเยาวชนก็เป็นส่วนหนึ่งของอบตอบตก็ให้ความสำคัญกับเขาพอเขามีความสำคัญเขาก็โอเคครับถ้า เขามาร่วม เราก็ให้เขาคิดพอคิดเสร็จให้เขาลองทำดูถ้าทำเสร็จเราก็มีแรงผลักให้เขาสร้างกิจกรรมต่างๆให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ก้าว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 ไปแล้วก็เราคิดว่าเด็กและเยาวชนอ่ะคือผู้ใหญ่ เราต้องช่วยและก็ให้เขาก้าวไปพร้อมๆกับเรา
วิธีการแก้ปัญหา แก้ปัญหาก็คืออยากจัดกิจกรรมให้เขานะคะ จัดกิจกรรมให้เขาให้เขารับผิดชอบในกิจกรรมนั้นๆนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เขา ได้เรียนรู้สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาชอบ
ก็เห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีเสริมสร้างให้เยาวชนในแต่ละพื้นที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ สิ่งต่างๆทำให้เด็กและเยาวชนมีความสามารถเพิ่มขึ้นค่ะ หนูคิดว่าก็อยากทำโครงการเข้าค่ายต่างๆนะคะ เป็นค่ายต่อต้านยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำค่ายให้เยาวชนได้รู้ว่ายาเสพติดเป็นยังไงผลดีผลเสียค่ะ
โอกาสหน้าถ้าเด็ก ถ้าเด็กดีวันนี้นะครับก็จะเป็นผู้ใหญ่ดีที่ในวันข้างหน้า ถ้าสานต่อให้เด็กมันกล้าคิดกล้าทำกล้านำความเจริญมาสู่ชุมชนมันก็จะดีขึ้นอยากให้เด็กมีส่วนร่วมทั้งหมด คืออยากมาร่วมพัฒนาเดี๋ยวนี้เด็กมันจะเข้ามาหมดคือศูนย์อินเทอร์เน็ตเราก็มี ก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเปิดให้เด็กเข้ามาร่วม ร่วมคิดร่วมว่าเออศูนย์นี้มันจะดีไงก็ เวลาทำก็จะให้เด็กมันแสดงความคิดเห็นตลอดนโยบาย ต่อไปข้างหน้าคงจะต้องท่องดำเนินการคือยึดเด็กเป็นสำคัญและเยาวชนเพราะว่าเยาวชนนั้นคงจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะพัฒนาชาติไทยเราต่อไปนะครับ